สวัสดีค่ะ ร้านมีดคมค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีมีดนะคะมานำเสนออีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะเป็นมีดนะคะในรูปแบบที่เหน็บได้พกได้นะคะ กระชับนะคะ แล้วก็กระทัดรัดนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูความงามกันก่อนนะคะ ความงามตั้งแต่ด้ามมาเลยนะคะ ลายไม้ก็ค่อนข้างสวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะเราเรียกว่ามีดเหน็บนะคะ 6 นิ้วนะคะทำไมถึงเป็นมีดเหน็บ 6 นิ้วคะก็ใบยาวนะคะ 6 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีการนะคะใช้ไม้นะคะ ซึ่งเป็นไม้พยุงนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะทำทั้งฝักนะคะ แล้วก็ด้ามนะคะ แล้วก็มีการแกะลายนะคะ อย่างที่เห็นกันนะคะ มีการแกะลายนะคะที่ตัวด้ามนะคะหัวท้ายนะคะ แล้วก็ที่ฝักนะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะให้ดูกันชัดๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะให้ไปดู ด้านในนะคะ ทีนี้มาดูด้านในค่ะ สำหรับด้านในนะคะอย่างที่เห็นนะคะ มีการเซาะร่องนะคะ สลักลายนะคะ ตัวนี้นะคะใบยาว 6 นิ้วนะคะ ก็จะมีความกว้างของใบมีดนะคะ 1.4 นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะหนาที่ 4 มิลนะคะ ค่อนข้างจับกระชับรัดมากเลยนะคะให้ดูนะคะ ตัวนี้เบานะคะ แล้วก็สามารถพกพาสะดวกนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการพกนะคะ ในกระเป๋านะคะ หรือว่า ในกางเกงนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามนะคะ ทีนี้ตัวต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูเล่มที่2กันค่ะ เล่มที่2นี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะคะ มาอีกนิดนึงนะคะมาดูตัวนี้ค่ะ ให้ดูความสวยงามด้านนอกก่อนนะคะ เล่มที่2นะคะ เราเรียกว่ามีดเหน็บ 8 นิ้วค่ะนะคะ มีดเหน็บ 8 นิ้วตัวนี้นะคะ ฝักด้ามทำจากไม้พยุงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะรัดด้วยเลสเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ตัวฝักค่ะเราจะรัดด้วยหวายนะคะ ซึ่งเป็นหวายของแท้นะคะ ฝักด้ามไม้พยุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะสำหรับด้านในนะคะให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมีดเหน็บ 8 นิ้วนะคะ ใบเรียบนะคะ จะไม่มีการเซาะร่องสลักลายนะคะ เป็นใบเรียบนะคะ นะคะ ใบเรียบตัวนี้นะคะจะมีความยาวนะคะของใบมีดนะคะ 8 นิ้วนะคะ แล้วก็มีความกว้างของใบมีดนะคะ อยู่ที่ 1.5 นะนะคะ แล้วก็หนาตรงนี้นะคะ ตรงสันนี้นะคะ หนา 4 มิลนะคะให้ดูนะคะกันชัดๆนะคะ ตัวนี้ก็พกพาสะดวกเช่นเดียวกันนะคะให้ดูนะคะ สำหรับบางคนนะคะที่ไม่ชอบนะคะ ในส่วนของการเซาะร่องสลักลายนะคะ ด้านในที่ตัวใบมีดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเรียบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากออเดอร์พิเศษนะคะ ให้ด้านในนะคะที่ใบนะคะ มีเซาะร่องสลักลายนะคะ ก็สามารถแจ้งมาได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีร้อยหูนะคะ ที่จะ แนบเข็มขัดนะคะ ร้อยที่เข็มขัดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากออเดอร์เพิ่มก็สามารถทำให้ได้นะคะ อ่ะทีนี้ตัวต่อมาค่ะ เรามาดูตัว signature ของเรากันบ้างนะคะ ตัว signature ของเรานะคะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะมีดควานช้างป้องอ้อยนะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะมีดควานช้างป้องอ้อยนะคะทำจากไม้พยุงนะคะ เป็นไม้มงคลเช่นเดียวกันนะคะลวดลายของไม้นะคะ ก็จะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็สีนะคะ อ่ะ ถอดมาให้ดูกันนะคะ ให้ดูกันก่อนนะคะ ใบนะคะก็ทำจากเหล็กผานไถเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จะมีการเซาะร่องสลักลายนะคะ จากที่เห็นนะคะ ก็ค่อนข้างสวยงามนะคะเซาะร่องสลักลายนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ นะคะ ให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นควานช้างนะคะ ป้องอ้อย 9 นิ้วนะคะ มีความหนานะคะ ความหนาอยู่ที่ 4 มิลนะคะ หนาตรงสันนี้นะคะ 4 มิลนะคะ แล้วก็จะมีความกว้างของใบมีดนะคะ อยู่ที่ 1.1 นะคะ 1.1 นิ้วนะคะให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ พอใส่ฝักเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะ สวยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะดูกลมกลืนมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สั่งซื้อมีดนะคะของร้านมีดคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรก็ดีนะคะ จอบเสียมเคียวคลาดนะคะ หรือว่ามีดพกมีดเหน็บมีดเดินป่านะคะ ก็สามารถนะคะ โทรสั่งซื้อนะคะ ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดนะคะได้นะคะ จากเพจนะคะเฟซมีเพจนะคะ Facebook TikTok นะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์นะคะ เพื่อที่จะสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ FC นะคะของร้านมีดคมนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ร้านของเรานะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้านมีดคมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ